สวัสดีครับ Le français de Chalermkiat Mina ยังคงอยู่ที่ les verbes pronominaux นะครับกริยาที่สะท้อนกลับสู่ประธานเอง วันนี้ชวนทำแบบฝึกหัดนะครับ Trouver la meilleure réponse นะครับ ก็จงหาประโยคที่ถูกต้องนะครับ Trouver แล้วก็ la นะครับแล้วก็เป็น meilleure นะฮะ la meilleure meilleure ครับ แล้วก็ réponse นะครับ réponse แปลว่าคำตอบนะฮะ la meilleure réponse ก็คือหาคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ในที่นี้ลองดูว่าคำตอบของเรานั้นคืออะไร On se lave หรือ lave les mains avant de manger เราล้างมือก่อนที่จะทานอาหารนะครับคำตอบของเราก็คือ on นะครับ ก็คือ on lave นะฮะ les mains avant de manger นะก็คือ on นะครับ เราล้างมือก็คือ on แล้วก็ lave แล้วก็ les mains นะครับ avant de นะ avant แล้วก็เป็น de แล้วก็ manger นะครับ avant de manger ก่อนที่จะทานอาหาร ประโยคที่สองครับ J'appelle หรือ je m'appelle Christine Dumas ในที่นี้ก็คือ je m'appelle ฉันมีชื่อว่านะฮะแล้วก็ Christine แล้วก็ Dumas Dumas นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ j'appelle นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ j'appelle นะฮะทีนี้ก็เป็น je แล้วก็เป็น m'appelle นะครับ แล้วก็เป็น Christine Dumas Christine ก็ Dumas นะครับ ต่อไป je vais promener je vais promener หรือ me promener dans la forêt ฉันจะไปเดินเล่นในป่านะครับคำตอบของเราคือ je vais me promener dans la forêt นะครับ ก็จะได้ว่า je นะครับ je vais แล้วก็มี me นะครับ แล้วก็เป็น promener promener แล้วก็ dans la forêt นะครับ forêt ในป่า Vous connaissez vous vous connaissez ce monsieur คุณรู้จักชายคนนี้ไหม เราก็จะได้คำตอบคือ vous connaissez ce monsieur นะครับ คุณรู้จักชายคนนี้ไหมนะครับ ก็จะได้ว่า vous แล้วก็เป็น connaissez แล้วก็เป็น ce นะครับ แล้วก็เป็น monsieur ce monsieur นะครับ On lave se lave les légumes avant de les faire cuire เราเนี่ยเราต้องล้างผักก่อนที่จะ ทำเอาไปทำให้สุกนะครับ เราก็จะได้ว่า on lave les légumes avant de les faire cuire ครับ ในที่นี้ก็จะได้แบบนี้นะฮะ ก็เป็น เป็น on นะฮะ on lave les légumes avant de les faire แล้วก็ cuire cuire นะครับ อีกประโยคนึงนะครับ je แล้วก็ m'appelle หรือว่า j'appelle j'appelle mes parents au téléphone tous les dimanches ก็โทรศัพท์หาพ่อแม่ทุกๆวันอาทิตย์ ก็จะได้ว่า j'appelle นะฮะโทรหา mes parents au téléphone tous les dimanches นะครับ ก็จะได้ว่า j'appelle นะครับ j'appelle mes parents นะฮะ mes parents au téléphone au téléphone เป็น tous les dimanches tous les dimanches นะครับ และก็ประโยคสุดท้ายก็คืออ๋อยังไม่สุดท้ายนะครับ ยังมีต่อประโยคสุดก่อนสุดท้ายก็จะมีประโยคที่ว่า Jacques se promène หรือ promène นะ son chien trois fois par jour ชาร์กเนี่ยพาสุนัขไปเดินเล่นสามครั้งต่อวัน ในที่นี้เขาไม่ได้ไปเดินเล่นเอง เขาพาสุนัขไป เราก็จะได้คำตอบว่า Jacques promène นะ son chien นะฮะ trois fois par jour นะครับ เราก็จะได้ว่า Jacques แล้วก็เป็น promène นะ son chien นะ son chien นะครับ แล้วก็ trois fois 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 par jour นะครับ จะสังเกตนะครับ เขาไม่ได้ไปเดินเล่นเอง แต่เขาพาสุนัขไป และประโยคสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า ces deux enfants passent leur temps ensemble. Ils aiment aiment beaucoup. เด็กสองคนเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน เขาต่างคนต่างรักกัน เราก็จะได้ว่า ces deux enfants นะฮะ passent leur temps ensemble นะครับ ils อันนี้ก็ต้องใช้ verbe pronominal นะครับ ils aiment beaucoup นะครับ ก็จะได้ว่า ces แล้วก็เป็น deux ces deux enfants นะครับ ces deux enfants passent leur temps นะฮะ passent leur temps ensemble ensemble นะครับ แล้วก็ ils s'aiment ils s'aiment นะครับ beaucoup เพราะฉะนั้น verbe pronominal นั้นก็จะเป็น verbe ที่สะท้อนสู่ตัวประธานนะครับ ถ้ามีคำตรงมาก็ไม่สะท้อนนะ ก็ไปดูแลคำตรงไปนะครับ ในวันนี้จะดูแค่ตรงนี้นะครับ